ซึ่งทำให้ทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ชื่นชอบมากแล้วก็ขอบคุณจริงๆครับพวกเราทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมคิดก็คืออยากให้ทุกคนดูและมีความสุขแค่นั้นเองครับผม เพราะฉะนั้นก็ ที่จริงเขาให้ผมร้องแค่เพลงเดียววันนี้ เขาบอกว่าให้ร้องแค่เพลงเดียว ข้างบนว่าไงอ่ะ ข้างหลังว่าไงครับผม เพลงเดียวพอไหม ตรงนี้แหละเพลงเดียวพอเปล่าครับ ไม่ได้เห็นพ่อเหมอีกแล้วนะอีกแค่2 วันเองนะ ข้างล่างล่ะครับฝั่งนี้ว่าไงครับผม ไม่พอใช่ไหม เอางี้ผมถามดีกว่าว่าอยากฟังเพลงอะไร เพลงข้าบดินทร์เหรอ ร้องกันเป็นเปล่า จริงเปล่า ก็ได้ ขอกำลังใจหน่อยได้ไหมครับขอเสียงหน่อยเร็ว ฟังกันนะครับ แผ่นดินนี้ ฉันมีความสุข แผ่นดินนี้ ฉันมีความรัก บรรพชน ปกป้องด้วยเลือดและชีวิตจนวันนี้ วันที่ยังเป็นไทย หากมีใคร ต้องการมาครอบครอง จะตะโกนร้อง กูต้องบอกมันไป แม้ผงธุลีก็อย่าหวังตารางนิ้วเดียวอย่าได้ฝัน จะป้องกัน หวงแหนยิ่งกว่าชีวิต ฉันมีเธอเป็นความหวังแต่โชคชะตาฟ้าลิขิต ไม่อาจรู้พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร แผ่นดินนี้ ฉันยอมเป็นข้า แผ่นดินนี้ฉันพร้อมวางชีพไว้ แค่อยากขอ ก่อนจะเป็นวาระสุดท้ายแค่สักวัน ให้ฉันได้เคียงเธอ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผม ขอฟังท่อนสุดท้ายหน่อยได้ไหมครับชาวพิษณุโลก ได้ไหม อาจจะลองฟังดูนะครับ พร้อมกันนะครับผมพร้อมกันครับ One two three หากมีใคร จะตะโกน กูกัน เอ้าแม้ผงธุลีก็อย่าหวังแต่แรงนิ้วเดียวอย่าได้ฝัน
ดีนะพกมาเยอะ